เจริญธรรมค่ะท่านผู้ชมวันนี้เป็นวันที่ 4 เมษายน พศ 2556 ค่ะ ตอนนี้เองนะคะจุ๊บจิ๊บก็อยู่ที่สวนกสิกรรมไร้สารพิษที่ใหญ่ที่สุดของบ้านราชในตอนนี้นะคะ นั่นก็คือริมมูลนั่นเองค่ะ วันนี้เองจุ๊บจิ๊บจะพาท่านผู้ชมนะคะ มาชมผลผลิตที่ริมมูลของเราค่ะ ว่าตอนนี้ผลผลิตที่ริมมูลของเราเป็นยังไงบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ ค่ะท่านผู้ชมก็คงจะรู้แล้วใช่ไหมคะว่าพืชชนิดแรกที่จุ๊บจิ๊บพาท่านผู้ชมมาดูนั้นคืออะไรค่ะนั่นก็คือแตงนั่นเองค่ะท่านผู้ชมตอนนี้เองนะคะ แตงที่ริมมูลของเราก็เจริญเติบโตแล้วค่ะ แล้วก็กำลังเลื้อยขึ้นไปบนค้างนะคะ อย่างที่ท่านผู้ชมกำลังเห็นอยู่นี่แหละค่ะ แล้วก็ดอกของแตงนะคะ ในตอนนี้เองก็ออกดอกสีเหลืองอลามเลยล่ะค่ะ แล้วก็ทางเราเองนะคะ ก็ได้เก็บไปหลายครั้งแล้วนะคะ ในช่วงแรกๆก็จะได้อยู่ประมาณ 100-200 กิโลนะคะ แต่ว่าเราค้นพบสถิติใหม่ค่ะท่านผู้ชม ซึ่งล่าสุดนะคะที่เก็บแตงไปก็ได้ทั้งหมดประมาณ 600 กิโลด้วยกันค่ะ ชมคะหลังจากที่จุ๊บจิ๊บนะคะ ได้พาท่านผู้ชมมาชมสวนของพืชตระกูลเถานะคะ ที่มีทั้งหมด 3 ไร่แล้วก็ปลูกพืชทั้งหมด 3 ชนิด นั่นก็คือถั่วฝักยาวบวบเหลี่ยมแล้วก็แตงกวานั่นเองค่ะ ต่อจากนี้นะคะจุ๊บจิ๊บก็จะพาท่านผู้ชมไปดูไร่ข้าวโพดค่ะ ตอนนี้จุ๊บจิ๊บนะคะก็อยู่ที่ไร่ข้าวโพดค่ะ ตอนนี้เองนะคะข้าวโพดของเราที่ปลูกอยู่ที่พื้นที่ที่จุ๊บจิ๊บกำลังยืนอยู่นะคะ ก็จะมีทั้งหมด 3 ไร่ด้วยกันค่ะ ซึ่งพื้นที่ 3 ไร่นี้ก็นะคะ ก็จะปลูกข้าวโพดทั้งหมดเลย แต่ว่าจะแบ่งออกเป็น 3 รุ่นค่ะ นั่นก็คือรุ่นของการเตรียมงานปลุกเสก รุ่นงานปลุกเสก แล้วก็รุ่นของงานตลาดอาริยะค่ะ และตอนนี้เองอย่างที่ท่านผู้ชมกำลังเห็นนะคะ ต้นข้าวโพดของเราก็เริ่มเจริญเติบโตสูงใหญ่มากเลยนะคะท่านผู้ชม นี่เป็นไงกันบ้างคะท่านผู้ชมชมหน้าข้าวโพดของเรานะคะ และตอนนี้เองนะคะเม็ดข้าวโพดค่ะท่านผู้ชมก็กำลังเรียงตัวสวยเลยนะคะ แล้วก็สีเหลืองอร่ามน่ากินมากเลยล่ะค่ะท่านผู้ชม ค่ะท่านผู้ชมคะนอกจากทางเรานะคะ จะปลูกพืชตระกูลเถาที่ทำเป็นค้างแล้วนะคะ ก็ยังมีการปลูกพืชตระกูลเถาแบบที่ทำเป็นซุ้มขึ้นมาอย่างที่ท่านผู้ชมกำลังเห็นนี่แหละค่ะ และที่ริมมูลของเราเองนะคะ ก็ได้ปลูกพืชตระกูลเถาที่ทำเป็นซุ้มขึ้นมาทั้งหมด2ซุ้มด้วยกันค่ะ ซึ่ง2ซุ้มนี้นะคะ ก็จะปลูกทั้งบวบแล้วก็ถั่วฝักยาวค่ะ เพื่อที่จะให้ร่มเงาให้ความเย็นสบาย ให้ความสวยงามและยังให้ผลผลิตอีกด้วยค่ะ และตอนนี้เองนะคะ ถั่วฝักยาวแล้วก็บวบของเราค่ะ ก็กำลังเจริญเติบโตเลื้อยขึ้นมาบนซุ้มนะคะ เพื่อที่จะให้ร่มเงา แล้วก็ลูกของบวบแล้วก็ถั่วฝักยาวเองก็ห้อยลงมาอย่างที่ท่านผู้ชมกำลังเห็นนี่แหละค่ะ ซึ่งการปรับปรุงและพัฒนาสวนริมมูลได้เข้ามามีบทบาทกับสถานที่แห่งนี้ โดยเปลี่ยนพื้นที่ที่แห้งแล้งให้อุดมสมบูรณ์ไปด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหารที่ไร้สารพิษ และในส่วนของพื้นที่ต่างๆ ที่ทำการปลูก โดยการแบ่งพื้นที่และปลูกรวมกัน ซึ่งทำให้พืชได้พึ่งพาอาศัยกันอยู่ หรือที่เราเรียกว่าเกษตรกสิกรรมแบบผสมผสาน ที่กำลังเร่งเจริญเติบโตเพื่อให้ได้ผลผลิตที่ดี ซึ่งการปลูกพืชแบบผสมผสานนั้นทำให้พืชและแมลงต่างๆ ได้อาศัยใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน ทำประโยชน์ร่วมกัน ซึ่งก็ทำให้ระบบนิเวศที่สวนกสิกรรมริมมูลของเราสมบูรณ์แบบ ซึ่งการปรับปรุงและพัฒนาก็ได้มาจากความสามัคคีของชาวอโศก ที่ร่วมแรงร่วมใจกันทำงานนี้จนครบสมบูรณ์แบบด้วยมวลหมู่ของชาวอโศกนั่นเองค่ะ